ถึง
สวัสดีครับร้านกรนะครับ
โรงพยาบาลต่างๆและโรงพยาบาลชัยภูมิ
เป้มาใหม่นะครับ
มีศักยภาพแล้วก็มีมาตรฐานในการดำเนินการรักษา
มีสามสีนะ
ครับในบางรายเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นขนาด
ต้องบอกก่อนว่าในบางรายที่บอกว่าใช้มาก
ขนาด ปกตินะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ
หรือมีพยาธิสภาพบางอย่างอยู่ก่อนแล้วอาจจะรักษาแล้วอาจจะไม่ได้ถึงกลับมาดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ในส่วนใหญ่ครับจะรักษาได้แล้วก็กลับมา
มีสีแดงนะครับ
ฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายในสมองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีสีชมพู
ยังไงก็ส่วน
มีโอกาสฟื้นฟูได้
เออมีครับส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ได้ครับ สิ่งที่เราจะต้องช่วยกันดูแลก็คือถ้า
ก็ถือว่าใหญ่นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ
หรือมากก็ต้องให้เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาโดยเร็ว
สีกรม
ครับโดยเร็วที่สุดครับ
คนใกล้ตัวเขาจะสังเกตยังไงไหมคุณหมอว่าเอ้ยไอ้นี่มันเจอยานมผงเนี่ยเจอยาขนาดหนักเลยเนี่ยฮะมันมี
จริงๆ
วิธีการสังเกตไหม
จริงๆวิธีสังเกตจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้นะครับก็เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือญาติสนิทที่ใกล้ชิดสามารถช่วยได้ครับเพราะว่า
อันนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ของ
บุคลิกภาพของคนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ย
ของมกรานะครับ
ส่วนใหญ่คนที่ใช้ยาเสพติดเนี่ย
ตัวใหม่สุด มีสีกรม สีแดงนะครับ
จะจะมี
สีชมพูนะครับ
หรือมีการแสดงอารมณ์อะไรบางอย่าง
สีชมพูข้างหลังเป็น เป็น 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 เป็นสีชมพูเลยนะครับ
นะ
ข้างหน้าเป็นขาวขีดชมพู
เป็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างผิดปกติไปเช่น
นะครับแดงก็แดงล้วนนะครับ
เรื่องเวลา ก็จะเปลี่ยนไปของเดิมเนี่ยเป็นปกติ
กลมก็กลมล้วนเลยนะครับ
ใช่ไหมตื่นกลางวันอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพฤติกรรม
ด้านซ้ายจะมีช่อง
แล้วก็เรื่อง
ช่องใส่ขวดน้ำนะครับ ส่วนมากก็จะใส่ขวดน้ำ
การที่จะต้องหายาขวนขวายหายาเพื่อจะมาตอบสนองหรือมาเสพตามความต้องการที่ตัวเองมีนะครับ แล้วเอ่อ ถ้าอันนี้เราพยายามที่จะให้เกิดอะไรอ่ะเรียกได้ว่ามีสัมพันธภาพในครอบครัวหรือคนที่อยู่ด้วยกันที่ใกล้ชิดจะสังเกตได้
อ่า สายจะเป็นนิ่มๆนะครับ จะเป็นฟองน้ำนะครับ สายข้างหลังปรับได้นะครับ
เห็นบอกพอเสพปั๊บเนี่ยคุณหมออันนี้ใช้
มีช่องใหญ่ช่องเดียวนะครับ
หน้าพูดไม่ได้ด้วยซ้ำเอามีดมาสู้แทงกันเองเนี่ย
ข้างในไม่มีช่องเพิ่มนะครับ มีช่องเดียวเลยนะครับ ไม่มีช่องเล็ก
นะครับสิ่งที่มันมีฤทธิ์หลอนประสาทพอหลอนประสาทปั๊บเนี่ยเขาก็จะหลุดออกจากโลกความเป็นจริงไปสักช่วง เพราะบางคนจะพูดเลยว่าพอเสพปั๊บเนี่ยเหมือนเขา
ใหญ่อยู่นะครับตุงอ่ะ ได้เยอะเลยนะครับ
ล่องลอยเหมือนวิญญาณออกจากร่างแล้วก็ลอยลอยไป นะครับแล้ววันนั้นเขาจะเกิดภาวะสับสนร่วมด้วยคำว่าสับสนก็คือเขาก็จะจำไม่ได้ จำคนไม่ได้จำวันเวลาสถานที่ไม่ได้มีความสับสน ก็จะมีอาการ
สีแดงนะครับ อ่า ข้างล่างตรงพื้นนี่จะเป็น
เขาอาจจะคิดว่าเขา มีความสามารถ
จะเป็น จะเป็นหนังนะครับ หนังพียูนะครับ
คนนี้จริงๆเราควรรู้จักเขาไม่รู้หรอกครับเขาจำไม่ได้เขาไม่รู้จักแล้วก็ทำร้ายเขานะหรือถือว่าเป็นการแสดง
อ้อ ขอโทษทีนะ
ก็เกิดอาการที่
เดี๋ยวผมบอกผิด อันนี้ช่องหนึ่งนะครับ ช่องใหญ่นะครับ ข้างในโล่งๆนะครับ ข้างหน้าจะมีตรงนี้นะครับ ตรงโลโก้นะครับ
ตัวตัวที่น่ากลัวจริงๆครับยาที่เกิดประสาทเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคมีก็ดีหรือยาบำบัด
จะเป็นซิปนะครับ ซิปใส่ของได้นะครับ สุดเลยนะครับ
หรือการกินร่วมกับเหล้า
สุดนี่ถึงนี่เลยนะครับ ช่อง
นะครับก็สามารถที่จะทำให้เกิด
มีทั้งหมดสองซิปนะครับ ซิปหน้ากับซิป
แล้วต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ใหญ่นะครับ อ่า
ก็พยายาม สื่อสารในทุกเวทีที่มีโอกาส
โลโก้ Converse นะครับ จะเป็นตัวสกรีนนะครับ
ถ้า เอ่อเรียกง่ายๆว่าปฏิกิริยาของยาปริมาณ
สกรีนซักได้ปกติไม่ลอกนะครับ
หรือยาแบบเดียวกันในคนแต่ละคนไม่เท่ากัน นะครับ
สีกรมก็เหมือนกันนะครับมีซิปหน้านะครับ
ยาแบบเดียวกัน หนึ่งตัน มาใช้กับนายก
ซิปหน้าสุดเลยนะครับ
นายกไก่ใช้เป็นใช้ไปอาจจะมีอาการแค่เคลิบเคลิ้มเป็นสุขกระวนกระวายแล้วก็อาจจะมีอาการแบบ
ข้างในก็โล่งๆเหมือนกันนะครับ
อาการแบบที่เราเรียกแต่อาจจะยังไม่มีอาการถึงขั้นเรื่องของการเสียชีวิตนะยังไม่มีอาการเป็นลมไม่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่มีอาการซึมจนหยุดหายใจในขณะที่ยาจำนวนเดียวกันถ้าใช้กับนายขอไข่
ไม่มีช่องเพิ่มนะครับ
อาจจะไม่ได้ผลแบบที่แบบนายกอไก่ได้
ตัวนี้ผลิตครั้งเดียวนะครับ
อาจจะนายกอไก่อาจจะไวต่อยามาก
ก่อนหน้านี้จะมีอีก
หรือ
จะมีอีกรุ่นหนึ่งมีสี่สีนะครับ
มี อาการบางอย่างที่อันตรายหรือรุนแรงอาจจะทำให้เสียชีวิตเลยก็ได้
แต่ละรุ่นจะมีสีไม่เท่ากันนะครับ
เพราะฉะนั้นในถึงบอกว่าต่อให้ใช้ครั้งเดียวก็ไม่ควรใช้ไม่ควรลองไม่ควรเริ่มไม่ควรลอง
ใช้ครั้งเดียวปริมาณเท่านี้อีกคนหนึ่งเห็นเพื่อนเพื่อนก็ใช้อยู่ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
ขนาดนะครับขนาดนะครับ
ใช้ เดียวอาจจะตายก็ได้ถูกไหมฮะ
สูง
ถูกครับถูกครับ
สูง สิบหกจุดห้า นิ้วนะครับ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เราเราก็จะมองว่าถ้าในเชิงของทาง
สิบหกจุดห้านิ้วนะครับ มีสายถือด้วยนะครับ
ทางการแพทย์เองเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่าสารพวกนี้มันเป็นสารที่จริงๆแล้วเนี่ย
กว้างนะครับกว้างนะครับ
เป็นวัตถุออกฤทธิ์ทางจิตประสาทแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับระบบทั้งร่างกายและจิตใจ
กว้างสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สิบเอ็ด นิ้ว
เพราะฉะนั้นถึงแม้ท่านจะใช้เพียงนิดเดียว
ลึกนะครับ ลึกใส่ของได้นะครับ
มันก็มีโอกาส เพราะอย่างที่บอกคือนิดเดียวในคนหนึ่งไม่เป็นไรนิดนึงในอีกคนหนึ่งอาจจะเสียชีวิตก็ได้
ใหญ่มากนะครับ
นั้นที่สุดแล้ว
ลึกใส่ของได้ห้านิ้วเลยนะครับ
กระบวนการนี้ก็คือ เข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างถูกต้อง
ครับ ใช่ครับซึ่งอย่างที่เรียนนะครับสวยชเองและโรงพยาบาลของรัฐภูมิภาคทุกแห่งก็สามารถให้การบำบัดรักษาได้ หรือจริงๆหรือ
ตัวใหม่นะครับมีสามสีนะครับ
โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือสังกัดของสวยช
ราคา อ่า ลืมราคา
โรงพยาบาลในสังกัดโรงเรียนแพทย์ต่างๆก็สามารถให้การบำบัดรักษาเบื้องต้นได้
ราคาไม่แพงนะครับ
ท่านไม่ต้องไปไหนครับ
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ก็หรือสถานพยาบาลใกล้บ้านท่านที่ใกล้ที่สุดเนี่ยท่านสามารถ
แปดร้อยเก้าสิบบาท ร้านกรนะครับ
ในการเบื้องต้นได้
ฝากด้วยนะครับ
เพราะในกระทรวงสาธารณสุขเองมีการวางระบบในเรื่องของการประสานส่งต่อและการดูแล
สามสีนะ
ที่สามารถจะเป็นเคัรือข่ายร่วมกันได้
สวัสดีคร บ
แล้วส่วนใหญ่ก็